วันนี้ก็จะมาเตรียมฟีโรโมนเนาะ นี่เป็นฮังผึ้งเก่าล่ะ
ครับ ฮังผึ้งเก่าครับ
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการเตรียมอุปกรณ์เนาะ เพื่อจะทำฟีโรโมนนะครับ อันนี้เป็นฮังผึ้งเก่านะครับ เอายกมานี่เลย นี่เป็นการขั้นตอนการเตรียมการต้มของฟีโรโมนเนาะ คล้ายต้มเหล้าเถื่อนเลย เป็นยาเนาะ น้ำใส่ประมาณกึ่งหนึ่งเนาะ
หมดอ่ะ
อันนี้ใส่ตะกร้าก่อนเนาะ
หมดอ่ะ อ๋อ เทอีกอ่ะ ได้อยู่
เพราะสองถุงอะ
แหมถุงได้อยู่ เอานี่
ได้ มันติดบนไง
เลยไปนั้น
มันติด
ที่บน
เออ
นะครับ วันนี้ก็มาทำฟีโรโมนเนาะ อันนี้ก็จะใจ๊ภูมิปัญญาพื้นบ้านเนาะ ใจ๊ไอ้ก็
ที่หัวกล้วยเน่าเนี่ย เออ ที่ได้เป็นใจ๊นะ
กล้วยเน่าเนาะ มายารอบๆ รอบๆ พื้นนี่บ่หื้อมันรั่วเนาะ ถ้ารั่วมันจะ
ที่แท้มันนี่เอาก้อนนี่นะเนาะ นี่เอาจานเรา พอถ้าเป็นที่นะ ครับ นี่ใส่นี่เลย เอาโป๊ะนี่เลยนะ
อ๋อ นี่ใส่เนาะ
บ่มีผิวอ่ะ เจ๊นะ
ครับ
ตื้นออกเลย เนาะ มีผิวเลยนี่ ตื้นออกเลยนี่ นี่ นี่มันตาย คือก่อนผมก็ใจ๊เยอะต้มเหล้านะ
อันนี้ใจ๊ตัวนี้จะบ่ฮั่วเลยเนาะ
บ่ฮั่วเลยอ่ะ น้ำดี
กล้วยเน่าอีกอะ
หัวกล้วยไหน
หัวกล้วยเน่า มีประโยชน์ทุกส่วนได้เนาะ เป็นปุ๋ยก็ได้
กล้วยนี่ประโยชน์หมดอะ
เนาะ
กำพอเฮ้ย มันฮั่วแหน่ เมื่อกี้มีกับบัตรรถบัตรยศอะไรไทยอะนะ
ครับ
อ้าว เรียบร้อย
ครับ
ผมอยากให้โลกได้เห็น
อันนี้ดีมากเลยครับ แน่นหนา บ่เฮ่อหัวเลยเนาะ ใจกล้วยนะฮะกล้วยเน่าครับผม
กล้วยเนี่ยเนาะ
ตอนนี้ก็ฟีโรโมนก็เริ่มหยดมานั่นนะครับ ครับ วันนี้ก็ต้มเป็นฟีโรโมนเนาะ ที่ใจ๊ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ตอนนี้ก็ไหลลงมานะครับนี่ ออกมาละ อันนี้ก็ใจ๊ฟืนนะครับเนาะ ฟืนหรือว่าหลัวนะครับ ฟืนหรือว่าหลัว ต้มแล้วเป็นสีขาวนี่เนาะ
สีขาว ต้มเป็นสีขาว
สีขาว แล้วตังในไปใจ๊หยัง
ก็เรา ตังในเขาก็ราดหลัง
ราดหลังเนาะ
ผึ้งเลย
อ๋อ นี่เริ่มออกเร็วเนาะ
อันนี้เขาไว้พ่นนะ
ไว้พ่นเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ถ้ามันเย็น ถ้ามันเย็นมันจะลอยบนนะ
เย็นลอยบนเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว จุ๊บกับห้องเนี่ยครับ
มันจะกลางเลย
เอาฝา เอาฝา เอาฝาลงเลยจุ่มเลย
หมูนี่แล้วหมดอะ
เอาฝาลงเลยจุ่ม
นี่เป็นน้ำที่เขาต้มเนาะ เรียบร้อยแล้ว
จะยังจะจุ่มนี่ก็
ทำเสร็จเดี๋ยวเขามาตากแดดเนาะ ตากแดด อันนี้เป็นเตรียม นี่เอาฟีโรโมนเนาะ ใส่ น่าจะติดดีแต่เนาะ กลิ่นแบบสุดยอด
กลิ่นมาที่นี่ละ
นี่เป็นหม้อที่สองเนาะ
หม้อที่สอง
นี่ใจ๊ มีตะไคร้
ฮ้อนอยู่นี่
ตะไคร้กับใบเตย นี่เป็นผึ้งเนาะ สุดละ นี่เปลี่ยนสถานที่หน่อยเนาะ ตะกี้ฮ้อนขนาด นี่ประมาณเป็นปีแล้วนี่เนาะ เก็บไว้ เดี๋ยวมาทำฟีโรโมน นี่ไข่ผึ้งเนาะ ที่เนี่ย
เอาน้ำใส่น้อง น้ำใส่
อันนี้เป็นหม้อที่สองนะครับ หม้อที่สอง เนี่ยสถานที่น้อยตะกี้เนาะ
ครับ เนี่ยสถานที่
วันนี้เอาทำมาตั้งแต่ช่วงเจ๊าละ เจ๊ายันแลง เขาจะใจ๊ฟืนเนาะ หรือว่าหลัว
ใจ๊หลัว
อันนี้ก็ตี้ใจ๊ยาก็จะใจ๊นี่
ใจ๊
หัวกล้วยเน่า
กล้วยเน่า
หัวกล้วยเน่า จะกุ้มก่อนนี่ ถ้าบ่กุ้มจะไปเอาใหม่เนาะ
กุ้มอยู่
มันจะเลิก
มันจะเสียง
นี่เติมน้ำเนาะ นี่ใจหลักการเกี่ยวกับคล้ายๆกับต้มเหล้าสมัยแต่ก่อนเนาะ
ใครแบบตุ้มเรา
งั้นก็ลูก
เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านของ
พอคนน่ะพอคนเนาะเงี้ยก็ละ
ซื้อก็ซื้อแล้ว
รู้สึกว่า
เศษที่เหลือเนาะนี่เป็นขี้ผึ้ง
เดี๋ยวผมเอานี่มันหน่อย มันเรียกว่า ถึงว่าพัทลุงบอกยายอาจารย์
นะ
ที่ผมไปเฮียนมานะ
ลาดฝาเลยเนาะ
มันบอกว่าบักกอบักเข้า
อันนี้เป็นการเตรียมโกนเนาะ
นี่เตรียมโกน
เตรียมโกนเตรียมใจฟีโรโมนที่ผลิตเอง
แต่มันบ่ได้ใช้โก้ได้ยาเพราะมันไม่
เนาะ
จะมัน
เพราะเป็นไม่แผ่นเดียว
นี่
นี่ผลิตเองเนาะ
ให้แผ่นเดียว
ถ้าไม่ตอมทั้ง
ทำแบบนี้เข้าทุกผลนี่
ครับนี่จุ่มที่ฝา
ฝาลงจุ่ม
จุ่ม เดี๋ยวที่เหลือก็จะเป็น ที่เหลือก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เนาะ
ตะปันนี่มัน
เนาะ
วางกัน
ใช้เวลาต้มประมาณสัก2 ชั่วโมงได้เนาะ
2 ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมง
นี่มันได้ยามจะโลกโกนเฮาหน่ะนี่นะ
นี่นะ
ที่ห้อนเก้าขี้ฝุ่น นี่ติดทุกโกนเนาะเทคนิค
เอาหกโกนแล้ว
อันนี้เป็นหัวเชื้อนะครับเป็นหัวเชื้อของฟีโรโมนเดี๋ยวจะ สามารถไปผสมได้นะ กิน ฟีโรโมน หลังทำเสร็จเขาก็ มา ชุบลงไอ้ชุบลงจีบฝาเนาะ นี่จะมีค้อนมาด้วยเนาะ นี่เป็นค้อนเนาะ ติดแน่เนาะจี้เนาะไม่เก่านี่เนาะ
โอ้ รับรองเลยนี่ รับรอง
ฟีโรโมนเขาไม่ต้องฉีดเลยเนาะ
โอ้บ่ต้องซีดแล้วนี่
ใช้ลาดเลยอะ
นี่ตั้งเลย
เป็นวิชาบทสอนทางลาดเท่านั้นเนาะ
น่าจะ กลม
ยังกลมเนาะ
อย่างกลม
ทดลองพอเขาจะแจ้เพราะมันจะม้าหมอม้าเนาะ
เป็นจุ่ม นี่อย่างกลม
โอเคเนาะเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวผมจะอันนี้มาให้รอบนึงจะเป็น
เรียบร้อย
ไม่ซักเนาะทดลองหลายๆแบบเนาะ
ไม่ซัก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 อย่าง
อันนี้
นี่อย่างยาว
ยางยาวเนาะ
อย่างยาว
อันนี้เป็นทดลองแบบใหม่เนาะ
ลองแบบใหม่ เดี๋ยว
นี่เขาจะ เขาใช้วิธีการลาดเลยเนาะ
ลาดเลย
เขาอาจจะมายาที่หลังก็ได้เนาะ
ยาวที่หลัง
ยาที่หลังได้ เมื่อกินอยู่ไหนนี่
กินอยู่ไหน
ถ้าชี้ก็บอกเปลืองเนาะ
เปียงเปียงเปียงนี่เปียง
นี่เอาออกก่อนก็ได้ฝาเนาะ ฝาเขาแจ้แล้วเนาะ
ฝาเจ๊ลงเลย
เนื้อกับปิดเนาะ
ปิด
ครับ โอเคเนาะ
พะเยา
เดี๋ยวกับเฮ้อชุมชนได้ดูตัวอย่างเนาะ
ครับ
ตัวอย่างในการทำ ในการเปิดคือเปิดจี้
เออเออ
เปิดจี้น่ะ อันนี้เป็นฟีโรโมนเขาผลิตเองเนาะ ผึ้งก็ได้จากชุมชนเนาะ
เองผลิตเอง
ตัวรอดตัวพึ่งเนาะ
เขาทำเองเนาะ
เออ
นี่ทำเอง
นี่การโกนจะเป็นแบบใหม่ค่อนข้างมีฝีมือเขาจะได้พัฒนาสินค้าเป็นสร้างรายได้กับ
มันจะหาขายดาวกันหน่อยเนาะ
ผู้สูงอายุนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขามาย้าที่หลังเขาจะใจขี้วัวเนาะที่เขาเตรียมแต่เจ้านะครับ
เดี๋ยวก็ต้องหาที่ผสมปูนนะครับก็นี่มา เนาะ
กับว่าปูน
กับว่าปูนถ้าเป็นอย่างนี้นี่เสียของมันนะครับมันย่อยลงมัน เอาไปกับบ้าปูนมาไปง่าย
นี่กับว่าปูนนี่เหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้ได้ประมาณ อันนี้มันจะได้สวยงามเนาะเราจะพัฒนาเป็นขายแบบ เป็นโกนผึ้งยกไปเลยเนาะเพื่อเขาเป็นตัวล่อไปเลยเนาะ เขาไม่ต้องมาล้อขายน้ำผึ้งนะครับ
มันมีหลายแบบ
อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวจะทดลองทำเนาะ
ใช่
ตอนนี้เขาเปิดตั้งหน้าครับเปิดหน้านี่เลย ขึ้นไปเลยเขาแจฝากันเนาะ
แต่ฝาลง
เอา ดก่อน ต้องใจ๊กลิ่นเนาะ ถ้าผึ้งจะอยู่นะครับ ใจ๊กลิ่นเป็นหลักนะครับ
สารล่อ แมงวันทองชอบผมอย่าง
ผึ้งกะ
มันไปกินแมงวันทองอย่างน้อย นี่นะ เนี่ยการให้คนเฒ่าได้ทำงาน โอ้ ผมชอบไป น้องเฒ่ากันล่ะ เฒ่ากัน
พี่ยังไม่แก่แล้วน้องเอ๋ยนะกะ
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
คนนี้หาบ้านผมแปลงบันไดขายไง ป้าจ้างนะลูก แปลงแค่แปลงหยัง
ครับ วันนี้ก็มาติดสติกเกอร์นะครับ เป็นฟีโรโมนที่ทำจากชุมชนนะครับ อันนี้ก็เน้นการมีส่วนร่วมการออกแบบโดยนิสิตพยาบาลของคณะพยาบาล ม.พะเยานะฮะ กับวิทยาลัยหอมผญา จังหวัดพะเยา หลังจากที่ได้มีการกลั่นเนาะ ฟีโรโมนก็ได้แยกออกมานะฮะ เป็นสินค้าที่เกิดขึ้นจากวิทยาลัยหอมผญา ตาม BCG โมเดลเนาะ นี่ก็เป็นความสำเร็จของชุมชนเนาะ ในการทำฟีโรโมน ในการพ่นล่อผึ้งนะฮะ อันนี้ก็คิดว่าจะเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชนที่ใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิม สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่เศรษฐกิจได้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ